เจ้าของร้อนใจกระต่ายที่เลี้ยงไว้ถูกกลุ่มสุนัขบุกคอกกัดตายเกลื่อน 9 ตัวหวั่นเกิดเหตุซ้ำอีกหลังผ่านมา 3 เดือนแล้ว ยังแก้ปัญหาไม่ได้เนื่องจากมีทั้งหมาจรจัดหมามีเจ้าของ วันที่ 14 มีนาคม 2568 ผู้สื่อข่าว ได้รับการร้องเรียนจากร้านขายอาหารสัตว์แห่งหนึ่งใกล้โรงพยาบาลพริลำพูน อำเภอเมืองจังหวัดลำพูนว่ามีฝูงสุนัขจรจัดบุกเข้ามาทำร้ายกระต่ายที่เลี้ยงไว้ตายถึง 9 ตัว โดยเหตุเกิดเมื่อกลางดึกวันที่ 12 มกราคม 2568 แม้ เจ้าของร้านจะร้องขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาช่วยเหลือ แต่ติดปัญหาศูนย์พักพิงสัตว์จรจัดไม่เพียงพอ ทำให้สุนัขกลุ่มดังกล่าวยังคงบุกเข้ามาพังกรงกระต่ายซ้ำ และยังคงวงเวียนอยู่ในพื้นที่ จากการลงพื้นที่พบว่าเจ้าของร้านขายอาหารสัตว์ยังคงอยู่ในความหวาดกลัว และเป็นกังวลกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพร้อมเผยว่าคืนเกิดเหตุเวลาประมาณ 2 นาฬิกาตนเองหลับสนิท เนื่องจากรับประทานยานอนหลับทำให้ไม่ทันได้ยินเสียงผิดปกติ กระทั่งช่วงเช้า เมื่อตื่นขึ้นมาก็ต้องตกใจ เมื่อพบว่ากระต่ายที่เลี้ยงไว้ในคอกถูกกัดตายเกลื่อนบริเวณหลังร้านเหลือแค่กระต่ายที่อยู่ในกรงที่รอด คุณลุงข้างร้านให้ข้อมูลว่าช่วงเช้ามืดวันเกิดเหตุเขาพบฝูงสุนัข 4-5 ตัววิ่งออกมาจากร้าน และพบกระต่ายเสียชีวิตจำนวนมากเมื่อสอบถามชาวบ้านในละแวกใกล้เคียงก็พบว่าฝูงสุนัขดังกล่าว มีทั้งสุนัขที่มีเจ้าของและสุนัขจรจัดที่ชาวบ้านให้อาหารเจ้าของร้าน จึงเข้าไปพูดคุยกับเจ้าของสุนัข ซึ่งอีกฝ่ายได้ขอโทษ และรับปากว่าจะดูแลสุนัขของตน ไม่ให้ออกมาสร้างความเดือดร้อนอีกแล้ว ก็ยังบอกกับตนอีกว่า จะชดเชยค่าเสียหายให้ล่าสุดตอนนี้ จะครบ 3 เดือนแล้ว ยังไม่เห็นเจ้าของสุนัขเข้ามารับผิดชอบใดๆ เลย อย่างไรก็ตามในคืนต่อมาสุนัขกลุ่มเดิมยังคงบุกเข้ามาอีก2 คืนติดกันพยายามพังกรงกระต่าย และเห่าเสียงดังจนเจ้าของร้านต้องออกมาไล่ และถ่ายภาพไว้เป็นหลักฐาน เพื่อนำไปร้องเรียนกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทางหน่วยงานท้องถิ่นรับเรื่อง และพยายามประสานกับศูนย์พักพิงสัตว์จรจัดในเขตภาคเหนือ แต่ติดปัญหาที่ศูนย์พักพิงสัตว์จรจัดไม่สามารถรองรับสุนัขจรจัดเพิ่มได้ทำให้ยังไม่สามารถแก้ปัญหานี้ได้ เจ้าของร้านกังวลว่าหากไม่มีการแก้ไขอาจเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ซ้ำอีกไม่เพียงแต่กระต่ายของตน จะได้รับอันตรายแต่ยังเสี่ยงต่ออุบัติเหตุบนท้องถนน เนื่องจากสุนัขจรจัดวิ่งไปมาบนท้องถนนนอกจากนี้ยังส่งเสียงดัง และอาจทำร้ายคนในละแวกใกล้เคียง ทั้งนี้เจ้าของร้านวอนให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งแก้ปัญหาสุนัขจรจัดอย่างจริงจัง โดยเฉพาะการเพิ่มศูนย์พักพิงให้เพียงพอ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้ขึ้นอีกในอนาคต ผู้สื่อข่าวได้สัมภาษณ์ชาวบ้านบริเวณรอบๆใกล้เคียงให้สัมภาษณ์กับทางทีมข่าวว่าหมาจรจัดที่อยู่ในพื้นที่ดังกล่าว มีจำนวนประมาณ 20-30 ตัว ซึ่งจะอยู่บริเวณใกล้ๆโรงพยาบาลในช่วงเวลากลางคืนเป็นส่วนใหญ่ชาวบ้านบางคนก็เล่าให้ฟังว่าหมาฝูงดังกล่าวมักจะออกหากินสัตว์ชาวบ้านละแวกใกล้เคียงบางทีไปอยู่กลางถนนรถเกือบชนอาจทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ชาวบ้านในละแวกใกล้เคียง จึงเป็นห่วงความปลอดภัยของประชาชน และสุนัขจรจัดจึงอยากให้ศูนย์พักพิงสัตว์ช่วยเข้ามาดูแลสุนัขฝูงนี้ด้วย